สวัสดีครับผมแอมไทยเอเวอเรสต์สาขาเทิงครับผมวันนี้ได้เข้ามาดูนาของป่อ
ปอพอง
ครับผมป่อแนะนำก่อนเลยครับ
ปอพองปอพองใจเถิงบ้านตับเต่าหมู่2อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ
ครับผมอันนี้ป่อเข้าเป็นได้ห้องครับผม
โอ้เข้างามขนาดนักใส่เอเวอเรสต์เลยครับ
ครับผม
ครับดีครับ
แล้วก่อนใจกับหลังใจนี่เป็นจะได้ครับ
โอ้ก่อนบ่ได้ใจบ่ปองงามครับใส่ปุ๋ยนี่มาถึงงามขึ้นมาพอนี้ครับ
นะครับ เขียวมอดแล้วครับ
เขียวหม้อนี่ครับ
ก่อกันไง
ออกกันไงดี
ครับผม <laughs> แล้วพอใจมานี่กี่ปีแล้วครับ
กำลังมาปีนี้นะครับ
อ๋อกำลังเอาปีนี้แหละครับ
กำลังเอาโง่มานี่ก็ติดต่อก็มากำลังมาใส่ร้องคนนี้ก็ดีแต่
ครับ โอเคครับผมอันนี้เป็นน้าของปอพองนะครับแกใจมา1 ปีละ
1 ปีละ
แล้วก็ตอนนี้ผลผลิตที่ปอได้นี่โอเคกว่าครับ
โอเคโอเค
ครับผม แล้วครับ ที่ว่าตะกอนปอมาได้ใจนี่มันจะเป็นจะได้ครับเขา
เขามันก็บุกงามเนาะ
ครับผม
ใส่เอเวอเรสต์นี่ก็งามเขียวดีครับ
ครับ
เริ่มขึ้นมาละเข้ากำลังงามขึ้นติ๊กอะ
ครับผมอันนี้เข้ากี่เดือนครับ
ครับ นี่ได้เก็บ2 เดือนนะครับ
อ๋อครับผม โอเคครับผม
ครับ
จะได้ถ้า เกษตรกรท่านใดสนใจติดต่อ ที่ ร้านปุ๋ยเอเวอเรสต์สาขาเทิงอยู่ที่บ้านป้องนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ 0840463578หรือแฮมเบอร์ครับผม 090 3 932 004